สวัสดีทุกคนนะฮะเอาไม่เอาดีกว่า มาซันเปิดคลิปเถอะ ซัน เกย์นี่ไม่เงียบอีกอะเพราะว่าวันนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับ Lafferty กับพี่ชายผมนะ ตอนนี้เขากำลังคิดนะที่น้องตัวเองมาทำคลิปอะไรอย่างนี้ วันนี้ผมจะพาเขามาดูมีมในกลุ่มนี้ด้วย รู้ไหมในกลุ่มเนี้ยผมหมักมีมไว้จนเน่าหมดแล้วเนี่ย มันดูไม่ได้แล้วเนี่ย
จนเมา
จนมออะไรฉันอ้าวมานี่เลยมามีมแรกมา นาราได้กินคนชั่ว คิดเป็นเปล่าว่ามีจากฮัสโซโลมันไม่ค่อยตลก
อืม
เฮ้ยไปดีกว่า เธอจูบผม เธอจับจูผม ผมจับโดนจูเธอ อืม
อื
โอ้
ม
ไอ้นี่
แปลกๆนะ
ซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่ของ My Hero Academia ไงเนี่ย ตั้งชื่อดิ <laughs> ตั้งชื่อดิ
โอ้ยเหี้ยวะเนี่ย
ตั้งชื่อให้น้องดีกว่า ทวารบารี <laughs> ทวารบารี อะไรวะ ไอ้ปานีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละโอ้
ลุงไปเอาเสื้อกล้ามเมียมาใส่อะเนี่ย
โอ้ย
เสื้อกล้ามเมีย
โอ้ยนี่ไงเนี่ยต่อเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยแต่ว่าเหว เนี่ยเมื่อคุณกำลังสอบอยู่เนี่ย
ตบแม่งตบแม่ง
อะไร <laughs> อย่าตบเองเอ้ยเนี่ยเขารักคุณแต่รถจะคว่ำไหมอันนี้ไม่รู้
มันเตอเลยนะ
เอ้ยตูดอะไรเอ้ยนี่ไงตูดเนี่ย โอ้เอา
โอ้ยไอแมวปัญญาอ่อน
เงียบเป็นป่าช้า การ์ดอะไรวะเนี่ย เมื่อการที่ถูกปิดถูกเปิดใช้งาน จะทำให้กลุ่มหรือแชทเงียบเป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งไม่จำกัดว่าจะเอาเท่าไหร่
มันเบื่อไอ้สัส
โอ้ยหน่อยแล้ว เออ อีหน่อยมึงเล่นเอาวีกันนั่นแหละ
โอ้ยครบโซ่เลย เอาหมด <laughs> เอาหมดเลย มาอีกแล้วคลิปอีกแล้วไอ้เหี้ย
ผู้ทรงปัญญา โอ้ เอกอะไรเนี่ย Skibidi Toilet
เย้
Go baby.
E A R O U
กูควรจะขำเพลงขำอะไรดี
แม่งไม่เหี้ยนะครับ
ผมหลงครับคุณชาย ขับไปอยู่ดีๆเนี่ยก็ไม่รู้ไปโผล่ที่ไหนครับ ทั้งมืดทั้งเปลี่ยวเลยครับคุณชาย
เอา มึงโซโลปะเนี่ย
แก้วไปที่มึงที่เปลี่ยวทำไม คุณชายเข้าใจคำว่าหลงใช่ไหมครับ ถ้า
แดกผล GPS
แดงคนที่ โอ้ มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชายโอ้โหมีมเก่ามึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเถอะ
โอ้ยไม่หามึงเหรอ
ไอ้นี่แกเดี๋ยวภาษาแดงกูอ่านมีมเนี้ย
กู
ไม่เอามีมให้กูอ่านเดี๋ยวหน้ากูเนี่ย
เมื่อผมเห็นอะไรปัญญาอ่อน
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน แกหนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉัน
โอ้ยปัญญาอ่อน
จะ เฮ้ยพี่วิดีโอ
เนี่ยแหละสิ่งที่กูอยากบอกไอ้คนที่ส่งเมื่อกี้
เนี่ย วาร์ปวาร์ปเหรอผมชอบวาร์ป
วับกับบ่อไง
มึงหยุดเลยนะมึงหยุดเลยนะ เมื่อการใบนี้ลงสนามพระเจ้าสี จะสั่งให้เวลาหยุดเดิน
เชี่ยมาจากโจโจ้เหรอวะ
อันนี้น่าจะเป็นเบียวโจโจ้
<laughs>
เอาอย่าคลิปวิดีโอ
อีกแล้วไอ้เหี้ย
อะไรอยู่ดิ
อืม
จ้า
อือหือ
เดี๋ยว
<laughs>
น่ากลัวจัง โอ้โอ้โอ้ใช้พลังไฟได้ด้วยโอ้โอ้น่ากลัวโอ้
โอ้ เฮ้ยถ้าใช้ได้สี่ด้านนะพระเอกเนี่ย
ใช่เลยใช่เลย
เบียวไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้วคลิป
กระครั้งหนึ่ง
ยอมใจพี่เต๋าสมชาย
คุณหมีของยายมอยติดที่หอยของ
พูดบทยังไงให้ไม่ผิดสักคำ
ยายมีโกรธมากทะเลาะกับยายมอย ยายมอยวิ่งหนียายมีหายไป ท้าย ยายมีพบศพยายมอยถูกเหล็กแทง
โอ้
ไส้แตกตายอยู่ที่สามแยกท้ายหมู่บ้าน
แท้ไม่ไดีน แล้วแกดูชื่อหนังทวงคืน
มันพูดหรือมันตดเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> เสียงตดฉันยังดังกว่าเนาะ
เออแมวจุ๊บอันนี้กูรู้เลยแมวจุ๊บ
แกแมวอีก
ว้า
ยาเสพติด คนเสพขายคนตายติดคุก <laughs> คนเสพขายคนตายติดคุกใช่เหรอวะ
เอ้าคนตายก็ต้องติดคุกครับ
<laughs> กฎหมายไทยสมัย ลองโอ้เอาอีกครับกูก็แปลภาษาแน่เลย รองเท้าควรอยู่ในรองเท้าใส่
อืม
กรุณาใส่เท้า <laughs> ถ้าใส่ถ้าเท้าใส่ โอ้ย
มีเมีย
เฉียวใครส่งวะไอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนมนมนม ไอ้ยาใช่ใช่
นี่ ผมไปดูอะไร ข้าวหวานอะไรจากที่นี่ที่นี่ไม่มีอะไรทั้งนั้น ผมมาดูอะไรมุกควายเหรอ โอ้ผมแค่เข้ามาดูมี18บวกไม่แกมีเซฟ ต่อไปนี้แกจะไม่ได้ดูอีกแล้วมี18บวกแกอะ
โคตรเหี้ย
เอาอีกแล้วสิบานโอ้ go to future แล้วคลิปแม่งไม่โหลดเลยคลิปกากมาเอาเป็นวิดีโอ
เน็ตมันกาก
<laughs> สมชื่อที่เป็นคนอินเดียไอซิวานนี่ไงการตัดต่อ
<laughs> ไม่ใช่อินเดียเหรอวะ
ดีไง2018 we live we love we like ตึง2023แม่งอะไรก็ไม่รู้ หวาดเจี๊ยบ
อืมอืมอื
พี่โต
ม โอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้โห
ไอ้มันไปเอามาจากไหนวะเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่หาเรื่องให้กูมาเซ็นเซอร์อีกแล้ว ใครไอ้เหี้ยนี่ไอ้นิสันว่าแล้ว ไอ้สัตว์กูเซ็นเซอร์ตรงเนี่ย
นิสสัน
กิน1 เม็ดวันละ3 ครั้ง กิน1 เม็ดวันละ3 ครั้งหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็นกินยาแล้วอาจวิงเวียนง่วงนอนยาแก้วิงเวียน <laughs> เดี๋ยวมึงแก้วิงเวียนแต่ เดี๋ยว
แม่งไอ้เหี้ยมึงจะแก้หรือมึงจะให้มันเป็นแบบ
<laughs> บอกว่ากินแล้วอาจวิงเวียนโอ้ย หมาวะตัววะ หัวแก่
เป็ดไอ้สัตว์
เหมือนหมาผสมแก่ผสมสิงโตอะ ตัวเฮียเลย
มึงคือเหี้ย
เฮ้ยเพชร ทำไมไปทางนี้ ทางข่าวโควิดอะไรเห็นไหม เคยเจอคลิปแบบเนี้ย
ตึงตึง ตึงตึง
โอ้ยกินแต่ว่า อะไรเนี่ยเน็ตช้าเลยกดสั่งรัวๆเน็ตช้าเลยกดสั่งรัวๆกลายเป็นกดสั่งไปทั้งหมด42รายการพนักงานมาส่งงงเจอพนักงานด้วยกันเองนอน แน่นซอยแล้วมึงต้องสั่งยังไงมัน โอเคดูอันนั้นหน้าตาเหมือนอะไรนะนักคอมผสมกับพี่ล็อกอะ
มึงก็แซวเขาไอ้เหี้ย
ขะ ขะคายา มีเก่าอะเก่าสัน
เออเก่าเลยอะเก่ากักเลยอะ
เฮ้ยวิดีโอ
สาวสาวโดนฟุตตุ๋ย โอ้โห
เดี๋ยวกูต้องเซ็นเซอร์
มันกระโดดไปกระโดดมา
โอ้ดิฉันว่านะถ้าฉันลงสดๆอะ YouTube มันก็ดูไม่ออกว่ามันโอเคขนาดเนี้ยโอ้
ผีไม่หลอกวิญญาณไม่หลอน อยากจะหนีไปไหนก็ไปเลย ไม่อยากตามใครแล้วเหนื่อยโอ้ยเศร้า
มันเป็นคำพูดจากในเกมใช่ไหมเพราะว่ามันเหมือนจะมีตอนนึงไอ้ผีเหี้ยได้แม่งมาบ่นเวกูผีหลอกวิญญาณหลอนเนี่ยมึงจะไปไหนก็ไปกูไม่หลอกมึงแล้วเหี้ย
อืม
โอ้ยวันพีซ โอ้ยโอ้ยเด็กเมื่อเห็นยูทูบเบอร์ตนเองที่ตัวเองชอบโดนด่า
อะไรนะมึงไม่ชอบพี่ๆของกูเหรอ กูจะไปตามเจาะไอพีบ้านมึง จ้างนักสืบเอกชนไปตามหาตัวจริง แล้วก็จ้างเหล่ามือปืนน้ำหนักเกินทั้งหลายจากเว็บมืดมาดักยิงมึง คุณคิดว่าคุณจะรอดจากเงื้อมือแฟน
โอ้
ไอ้เหี้ยมึงจะไปกระโดดทับบ้านมันเหรอวะ
คลับพวกนี้หรือเปล่า
<laughs> แกจะว่าแม่งหลังคาหักอะ โอ้ย แต่มันก็จริงเนาะแบบพอ
อะไรนะมึงไม่ชอบพี่ๆของกูเหรอกูจะไปตามเจาะไอพีบ้านมึง
มึงดูดิตัวมันกระโดดทับบ้านมันระเบิดนิวเคลียร์
จ้างนักสืบเอกชนไปตามหาตัวจริง แล้วก็จ้างเหล่ามือปืนน้ำหนักเกินทั้งหลายจากเว็บมืดมาดักยิงมึง
โอ้ น่าเกินแล้วดูอาวุธมัน
คุณคิดว่าคุณจะรอดจากเงื้อมือแฟนคลับ
เอาไปยัดปากเขาไอ้เหี้ย
<laughs> มึงชอบเด็กเหรอชอบเด็กเหรอ
อืม
อันนี้เป็นคนที่เขากำลังช่วยตัวเองอยู่แล้วใบหน้าเขาเป็นไง
อาบาตากรม
โอ้ย มัน perfect มาก ชีวิตผมแม่งมีกรรมได้เล่นแต่บท friend zone เนาะ
กูปาไป40แล้วนะไอ้เหี้ย
อายุ40แล้วมึงยัง friend zone อีกเหรอเนี่ย
ไม่มีเมียสักที เออเออเออ
อร่อย
ขาอะไรวะ ขึ้นนะ
ขากบแน่เลย
มึงว่ามันใช่ไหม
ใช่
อือชัดเจน เออ
ไม่มี ดิซอน
เชื่อเนี่ย โอ้โหโอ้นี่ อาบาตะเกิมโอ้ยอาบาตะเกิม
เอ้ยดีกว่าโอ้มีหมดแล้วคนดู ไม่
ดีใจไหม
จริงๆอ่ะมันมีมากกว่านี้อีกแต่คือ ผมไม่ได้มาทำหลายเดือนแล้วไงมันเลยเน่าหมดเลย
มึงใครเนี่ย
เฮ้ยเรายังไปได้ต่อแม่งมายุ่งกับผม
โอ้ยอันน่ะมึงเป็นสิงโตเหรอวะ
อะไรเนี่ย
ไม่ได้
โลกนี้ อยู่ยากขึ้นทุกวันอย่าว่าแต่ไวรัสเลยทุเรียนยังกลายเป็นพัน โอ้ดีกัน
หมอยทอง
หมอยทองแจ๋วดี เดี๋ยวไม่ใช่ทุเรียนอันนี้หมอยเอ้ยฝอยเอ้ยจังมันเถอะไม่รู้
มึงต้องมาเซ็นเซอร์อีก
ออโดคอนโด ฮะ
อาโดคอนโดด
อะโวคาโดไม่ใช่อะโวคาโด รู้เลยคนขายอายุเท่าไหร่รู้เลย
เท่าไหร่
สักประมาณ90ยังไหวอะ ไม่สวมหน้ากากอนามัยกันแล้วนายยืนรอหน้าร้าน14 วัน
ไม่ต้องแดก
ก็ไม่จะตายหน้าร้านเนี่ยแหละ
ดึง
เออก็จริงให้ดึงนะ
เออเออว่ะไอ้เหี้ยทำไมกินไม่ได้
กรุณาใส่ผ้าอนามัยก่อนเข้าร้านมึง ไม่ใช่หน้ากากเหรอวะผ้าอนามัย อ๋อใส่ผ้าอนามัยผู้
เขาอ๋อเผื่อวิ่งเป็นงานเลอะร้านเขาโอ้โห
แล้ว
คิดไม่ได้เนาะ
ไอ้ไม่ห่วงลูกค้าห่วงร้าน
สตาร์บัค คู่แข่งสตาร์บัคไอ้เหี้ย
ไอ้ห่าคู่แข่งสตาร์บัคก็ไอ้เวนดี้ใช่ไหมอันนี้คู่แข่งแห่งไทยไงสตาร์บัคเลย ผมไม่ใช่อินเดียด้วยอินโดหรือเปล่าวะประเทศอะไรวะ
มึงลองร้องเพลงมาดิ อะไรที่มึงเปิดเมื่อวานอ่ะ มันคงเอาไปเปิดที่ร้านมันเลย
ทิ้งขยะหาแม่มึงหน่อยซ่า
มันไม่มีไอสัตว์มึงจะเติมทำไม มึงเติมเนาะ
ทิ้งขยะหาแม่มึงเหรอ สำหรับคนกระทืบคนคลิก ใส่ แจก มันอาจจะหมายถึงตัดศูนย์ออกก็ได้นะ
5 บาท
นี่ อะไรอะ
CBD ดอบดอบเย็ด
แล้วการ
Yes yes yes.
โอ้
โคตรปัญญาอ่อนเลยคลิปเหี้ยเนี่ยแต่เวลากูเจอกูชอบนั่งขำมี
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยที่โรงเรียนอะ
เอาว่ะชั้นโลกของอาวีช่วงเนี้ย
ไม่ใช่อาวี กลิน่าอัพดาว
คิดว่ามึงคางเสียวหรือไงสัตว์
แม่งตดแตกด้วย เดี๋ยวถ้า YouTube ไม่แบนนะขอฟังอีกรอบ
คิดว่ามึงคางเสียวหรือไงสัตว์
โอ้โห
มันอยู่ในห้องน้ำ
ขออีกรอบ YouTube อย่าแบนพวกกูนะ
คิดว่ามึงคางเสียวหรือไง
ขี้ระเบิดไอ้เหี้ย
โอ้ย ผมส่งนางตะ ผมส่งนางตะเภาทองและสามมึงโอ้ยมึงก็ให้กูอ่านแค่นี้เนาะ งงและจะให้แต่งงานกับนางตะเภาไม่ใช่นางตะเภามันตายแล้ววะเนี่ยผมส่งนางตะเภาให้แต่งงานนางตะเภา
ไม่เชื่อครับโม
เออใช่
เออ
โอ้โหเราบอกเกมพี่ดีการเทศออฟแบนแบน โอ้ จำได้ดิในเกมจริงไม่เป็นอย่างเงี้ย
เออ
โอ้ย
เหี้ยตัวเหี้ย
มันมาจากเกมไอ้นี่ ไอ้ปีนี้ทำอะไรได้บ้างไปเที่ยวกับเพื่อนไม่หลับคางานที่ทำไม่ สอบได้ที่หนึ่ง
กูว่าอันนี้มันไม่น่าใช่มีไหม
เพราะว่ามันแอบล้อมันแอบด่าเพื่อนเราแน่เลย
ไม่น่าใช่มีม
อกหักปิด2 วันครับ <laughs> เซ็ง <laughs> เซ็งเลย รออาหารนานเกิน15 นาทีโปรดลำมวยไทยเพื่อเป็นการสัญญาให้ทางการทราบ อารมณ์ก็จะ
กูต้องไปเรียนมวยไทยเพื่อมาร้านมึงใช่ไหม
<laughs> โอ้โหดูฟอนต์ที่มันใช้ดิเนี่ยฟอนต์โคตรแบบไทยเลย เขตปอนนักเลงคนห้าวกินข้าวผ่านธูป ตีกันตรงนี้กูตีซ้ำ กู้ภัยพร้อมห่ออย่าบอกนะว่า <laughs> เก็บยันศพ สุดหล่อพร้อมยัง เปรคนเก่งวางรออยู่ ข่าวจากช่องเล่าเช้านี้ เล่าเช้านี้สิหมอชิค อะไร โอ้ย ให้คุณกินเราให้ได้
ดอยคำมี
เมื่อคืออะไรวะ เราสัญญาว่าเราจะทำทุกวิถีให้คุณกินเราให้ได้ อ๋อให้คุณกินเราให้ได้โอ้
เออไม่ มันแดกยากไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมะเขือเทศ หยุดหนึ่งวันไปจีบหมอที่โรงพยาบาลหมอหล่อมากฉันต้องได้
ไอ้เหี้ยนี่ชอบอะเดชอบเลย อยากกินกินเลยตอนมีลมหายใจตายไปไม่ได้กินนะคะ
โอ้ต้องลองแล้ว <laughs> ร้านอะไรวะ ไปดีกว่า รออาหารนานเกิน5 นาทีโปรดลำฉุยฉายไอหานี่แม่งอันเดียวกับลำมวยไทยวะเนี่ย เป็นสัญญาให้พนักงานทราบโอ้โหคนส่งคนเดียวกันปะเนี่ยคนเดียวแน่นอน
เออร้านเดียวกันนี่แค่สองสัก
ไม่ดังแต่อร่อย <laughs> นี่ไงบอกถึงร้านโดยตรงไงไม่ดังแต่กูอร่อย
<laughs>
นี่มีแป้งงาดำแป้งลูกตาลแป้งใบเตยแป้งเผือกแป้งขาวร้านขายอะไรวะเนี่ย
ไข่ข้าว
โอ้มาดีกว่า อะไรนะ อย่าพิงฉันว่าง ฉันอ่อนแอ ฉันจะพักฉันล้มง่ายอย่าใกล้ฉันฉันเตือนแล้วนะ <laughs> ทำไมมัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ละอย่าง
ตามมาใช่ไหมไก่ทอดไก่ย่างอ่ะหยุดหนึ่งวันเมียติดซีรีส์ <laughs> มันยังดูไม่จบตอน อะไรวะเนี่ยต้องให้เมียช่วยขายเหรอ รู้ดูเมีย อ่านเลย
กระดาษทิชชู่
โอ้ใจเย็นพี่
<laughs> อะไรเนี่ยเออกูถึงอ่านถึงไหนวะ
กระดาษทิชชู่
และไม้จิ้มฟันใช้และกรุณาทิ้งลงถังขยะอย่าทำตัวเป็นภาระให้ป้า แค่ลุงทำตัวเป็นภาระก็หนักแล้ว
โอ้โห
ลุงโดนด่าไอ้เหี้ย
ลุงข้าบ้านเลย
ลุงวิดอะไร
เออเหรอ ไม่ซื้ออย่าถามถ้าไม่รู้จัก ไม่ต้องแดก
เฮ้ย hardcore ตัด hardcore ชิบหาย
ไม่ซื้ออย่าถาม
แมสหมดแล้วค่ะ อ้าว
แล้ว
แล้วกูจะไปแดกของก่อนหน้านี้ได้ไงที่มันให้กูรอ14 วันนั่นน่ะ
<laughs> นั่นแหละฉันก็คิดกัน ธรรมดา50พิเศษ60สุดสุด70ผิดปกติ80มหาเทพ100
ไอ้เหี้ยกูแดกปกติเลย
เฮ้ย ไม่รู้จะขายอะไรแต่จะเปิดขายเร็วๆนี้เอ้า มาตั้งโต๊ะเงี้ยมันขายอะไร
ขายไม้จิ้มฟันเหี้ย
ผีเราวิญญาณหลอนผีเราวิญญาณหลอน
เออ
ผีหลอกวิญญาณหลอนส้นตีนอะไรเลิกเล่นได้แล้ว กูไม่ไปหลอกใครแล้วกูเบื่อเด็กเวร
ใครมันส่งไว้
ขำเลยโอ้
ไอ้เหี้ยมันเริ่มไม่ขำแล้วว่ะ
ขำกัน โอ้ไม่สนุกเท่าเมื่อกี้เลยโอ
เออ้
ยไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
วิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
หลอนพ่อมึงอะบาไปเยอะยุงแต่งเนี่ย ยุงแต่ง
นะยุงสายพันธุ์ใหม่ยุงสายพันธุ์นี้ฉันตั้งชื่อว่าอีซูซุ ไม่ได้ชื่อมันซ้ำเลียน
เออเออเออ
เออเนี่ยมันจะเป็นถ้ำใหญ่ๆอย่างนี้พอเดินไปก็แบบ เฮ้ยกูแค่นี้เหรอ
ไอ้สัส
อะไรเกิร์ล ไม่เข้าใจใช่ภาษาอังกฤษไม่ออกฉันโง่ ไดมอนด์เฮ้ย โลยาตี้มันเป็นไอ้นี่ไงเป็นอินชาร์จใช่ก็ไม่รู้จัก
เหี้ย
อัญเชิญบอส3ตัว
กูกดออกแล้วตอนนี้กูกดออกเลย
โอ้
โอ้โอ้ยร้อนตูดเลยทีเดียว
โอ้ สไลเดอร์ทำไมเขาไม่สร้างโดม ที่นี่ ถ้าโลกนี้มันแบนจริงๆแล้วทำไมถึงไม่มีสลามล่ะ สลามอ๋อไมน์คราฟไงที่แบบถ้าแกเล่นในโลกที่มันแบบเป็นราบๆใช่ไหมมันจะมีสลามเกิดเยอะ
ไอ้เหี้ย
มันชื่ออะไรนะ อะไรอีอะไรคุมะ คิมิคิมุอะไรสักอย่างจำไม่ได้ อันนี้ไม่เรื่องแหละโอ้โห อ๋อไอ้นี่ไง
สอนบ้าไปไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ ไอ้เหี้ยนี่แม่งมันเป็นมือนี้แม่งลบจริงแม่งก็ว่ามือยิงปืนใส่ดิแล้วไอ้ผู้หญิงแม่งก็ว้าวอยู่อย่างนี้ โอ้ย เด็กญี่ปุ่นจินตนาการสร้างสรรค์เนาะ
จะ
โอ้โหโอ้โหโอ้เนี่ยไปเรียนกับคนนี้เลยเนี่ย
วิชาวาร์ปได้ไอ้เหี้ย
โอ้โห
หัวแตกอะ
โอ้หัวหลุดเลยอ่ะ
มึงต้อง
เล่นกับแฟน
แล้วก็นะ
เขาจ้องจะเล่นคุณไม่ใช่ อ๋ออันนี้ต้องอ่านจากหน้า มึงโอเคดิเปล่าวะเพื่อน เอ้ยอย่าเอามือมาแตะตัวกู อะไรสัสได้มึงโอเคเปล่า ห่วงเพื่อนไงรักเพื่อนไง คำแบบโคตรประชดอะ โอเคไปต่อ ปกติเราจะอ่านจากทางนี้ไปทางนี้ไง
อะไรของมึง
<laughs> กูก็งงอยู่กูนั่งดูไอ้เหี้ย
กูดูอะไรอยู่เนี่ย
ก่อนเข้า YouTube เอ้ยนี่
เจี๊ย
G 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 赵元任 G G G 吉鸡鸡吉吉鸡吉鸡鸡鸡鸡鸡吉鸡鸡鸡鸡鸡鸡鸡
หนัง
鸡鸡鸡
หนังเหี้ยเนี่ย
鸡鸡鸡
หนังจีน
吉鸡鸡鸡吉鸡鸡吉鸡鸡吉吉吉鸡鸡
กินไอ้เหี้ยเรื่องนี้กูเล่าได้
鸡鸡鸡鸡
จี้จี้จีจีจี้จี้จี้
鸡鸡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 鸡
โอ้โห ขนาดมีวรรณยุกต์ช่วยแล้วเนี่ย
鸡鸡鸡
เหี้ยกูจะตายแล้วแม่งแต่จี้จี้
鸡鸡鸡鸡鸡鸡
จะหลับแล้วโอ้ แต่ตอนท้ายมีไก่มาปลุกกูด้วย หมดแล้วเหรอไม่อย่าเพิ่งหมดโอ้คนดูหมดแล้วไม่มีต่อแล้ว
เฮ้ย
ไปซันบอกลาคนดู
ไปเลยเหรอ